เมืองรองต้องลองต้องใจ Thailand Must Try สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมเดินทางย้อนเวลาสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่จังหวัดสุโขทัย สัมผัสมรดกโลกจากยูเนสโกที่ไม่ได้เป็นแค่โบราณสถาน แต่คือร่องรอยแห่งความรุ่งเรือง
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอย่างไรนะ
เมืองมรดกโลกของยูเนสโกเลย คือสมบัติของคนทั้งโลกไง
ครั้งแรกในชีวิตแล้วดีใจมากที่ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ แบบนี้ค่ะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ต้องกินข้าวเปิ๊บ เดี๋ยวมารีพาไปกิน
ติดตามมนต์เสน่ห์ของนครเก่า จังหวัดสุโขทัยได้ ในเมืองรองต้องลองต้องใจ Thailand Must Try เสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่อง เก้า กด สามสิบ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม